ใครนี่
ร้ายเก้าเรียกร้ายหนึ่ง พร้อมยัง
ร้ายยี่สิบสามพร้อม ร้ายสามพร้อม
พร้อม พร้อม ลืมของปะ
ระเบิด
เด็กพวกเนี้ย ร้ายกาจ
ร้ายกาจแบบเนี้ยเดี๋ยวเจอกัน